สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MI MORE วันนี้มาเจอกับ Xiaomi Bluetooth Speaker Mini อันนี้มันต่างจากรุ่นก่อนๆยังไง แล้วเห็นจากหน้ากล่องเลย Power by Xiaomi Hyper OS เฮ้ย นี่ลำโพงพกพาหรือว่ามือถือเนี่ยมี OS มาด้วย ความโหดยังไม่จบของ Xiaomi ลำโพงรุ่นใหม่ทั้งที ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อผ่านแอปได้ ไม่เหมือนกับพวกหูฟังที่เป็นแอป Xiaomi Earbud อะไรแบบนี้นะ ตัวนี้เข้าไปยังแอป Xiaomi Smart Home หรือว่า Mi Home เลย เฮ้ย นี่มันอุปกรณ์ไฟฟ้าอันหนึงเลยนะเนี่ย เอาไปตั้ง automation ควบคุมระดับเสียงเปิดเพลง play pause ทำอะไรได้อีกเยอะเลยเหมือนกับสมาร์ททีวีใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้สมาร์ทลำโพงมินินั่นเอง และเห็นอันแค่นี้แต่ว่าจัดเต็มเสียงเบสแล้วก็มีไฟ RGB ด้วย แต่ก่อนอื่นมาดูของในกล่องกันหน่อยดีกว่า เขาจะมีตัวลำโพงสายชาร์จแล้วก็manual หรือว่าคู่มือการใช้งานนั่นเอง ก่อนอื่นเลยถ้าเกิดว่าใครจะไม่ได้สาย gadget จ๋าหรือว่าแค่อยากจะได้ลำโพงทั่วไปเอาไปฟังเพลงเฉยๆเนี่ยคุ้มหรือเปล่าหรือว่าเสียงดีแค่ไหนใช่ไหมมา 2 อันพวกเขาเนี่ยสามารถเชื่อมต่อซ้ายขวาสร้างเป็น Stereo ได้แยกซ้ายขวาชัดเจน แล้ว sync กันแบบเนียนกริบเดี๋ยวกลับมาที่เสียงตัวลำโพงไฮไลท์ของเขากันเลย ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพง 6 วัตต์นะ จะเป็น 3 วัตต์ 2 ตัวข้างใน 1 อัน ซึ่งตัวลำโพงหรือดอกลำโพงเขาเนี่ยจะอยู่ข้างๆซ้ายขวานะ ไม่ได้แบบข้างบนข้างล่าง เสียงเขาก็จะออกมารอบทิศทางเลย ไม่ต้องมาพะวงว่าด้านไหนด้านหน้าด้านหลังหรือว่าซ้ายขวานะ
ต้องไปฟังของจริงที่ร้านนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับลำโพงของเพื่อนเลยที่ได้ยิน
Doggy style.
ส่วนด้านบนก็จะเป็น passive radiator นั่นเอง นี่เป็นไง แล้วเวลาเสียงเบสดังๆ หรือว่าเบสจัดๆเนี่ยเขาก็จะใช้แรงดันอากาศขับเสียงของลำโพง เมื่อ driver ของลำโพงสั่น มันก็จะสร้างแรงดันภายในตัวลำโพง ดันให้ passive radiator ขยับนะ ส่งผลให้เสียงเบสมีความลึกแล้วก็แน่นขึ้นมาก แต่ที่สำคัญเลยมันดู cool ดูเท่ชอบมากๆตัวนี้ มาในส่วนของวัสดุกันหน่อย ด้านข้างหรือรอบๆตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นผ้าตะข่ายทอแบบแน่นเลยนะ ให้ความหรูหราแล้วก็พรีเมียมมากๆ ในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นยางนะป้องกันการตกหล่นหรือว่ากระแทกได้เลย วางไว้บนพื้นที่แบบไหนเนี่ยก็ไม่ลื่นไหล แล้วก็ด้านหลังแน่นอนเป็นพอร์ตชาร์จ Type C พร้อมกับปุ่มที่ตัวเครื่องมันจะเป็นเชื่อมต่อบลูทูธเปิดปิดเพิ่มลดเสียงแล้วก็ pause play แต่ละปุ่มเนี่ยเรายังสามารถเลือกเล่นฟังก์ชันได้อีกนะมันจะเป็นกด 1 ครั้ง 2 ครั้งหรือว่า 3 ครั้ง ถ้าเป็นบลูทูธเนี่ยกด 2 ครั้งเพื่อเชื่อมต่อแบบ Stereo ให้ทำการกด 2 ครั้งทั้ง 2 ตัวเลยนะอ่ะเดี๋ยวกด 2 ครั้ง นี่มันก็จะเชื่อมต่อแล้ว โอ้โหเถื่อนมากเดี๋ยว เสียงดีมากๆเนี่ยเรายังมาตั้งซ้ายขวาแทนลำโพงทีวีเราแล้ว
Destiny still arrives.
แล้วใช้งานง่ายมากก็สามารถเชื่อมต่อเหมือนกับอุปกรณ์บลูทูธทั่วไปได้เลยนะ เปิดปิดมันก็จะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติเลยตรงนี้สะดวก
You've never faced anything like this.
Dolby Surround Sound 5.1 โห เราไม่ได้สาย geek ขนาดนั้น แต่แค่วางไว้ซ้ายขวาเป็น Stereo มันก็ต่างจากแค่ลำโพงทีวีที่เสียงจะมาจากด้านหน้าของเราอย่างเดียวชัดเจนเลย
นอกจากมันจะให้ความ immersive surround เสียงเบสแน่นลึก และแน่นอนรุ่นล่าสุดก็ยังต้องเป็นบลูทูธล่าสุดนะ 5.3 เห็นว่าเป็นบลูทูธเนี่ยมันจะ delay หรือเปล่าเข้าจริงใช้ไปใช้มาแล้วว่าเสียงเนี่ยมันมาก่อนภาพอีกนะนิดนึงคือเขาคำนวณแล้วก็ปรับจูนมาให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่ได้สังเกตหรือไม่ได้ตั้งใจจะดูแบบเราเนี่ยก็แยกไม่ออกแน่นอน แต่เรื่อง delay นี่ไม่ delay เลย แล้วก็ในส่วนของไฮไลท์ที่บอกไปต้นคลิปเลยสามารถเชื่อมต่อผ่านแอป
Okay.
Mi Home ได้ใช่ไหมไปดูกันหน่อยดีกว่า เห็นเป็น Xiaomi HyperOS แต่ก็ใช้กับ iPhone ลื่นไหลมากๆเลยนะ เอาเข้าจริงเชื่อมต่อผ่านแอป Mi Home เราเชื่อมต่อด้วย iOS เนี่ยเร็วกว่าเชื่อมต่อด้วย Android อีกหรือว่าใครทำร้านอาหารหรือว่ามีพื้นที่บ้านใหญ่ อยากจะให้เสียงครอบคลุมตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อลำโพงเป็นกลุ่มลำโพงได้ถึง 8 ตัวเลยนะ แต่การเชื่อมต่อแบบนี้จะไม่ใช่ Stereo นะครับผมทั้ง 8 ตัวเนี่ยก็จะเล่นเสียงพร้อมกันเสียงดังแล้วก็ซ้ายขวาออกทั้งคู่ในตัวเดียวเลย แต่ที่จริงอันเดียวหรือ
Okay.
2 อันนี้ก็ดังมากๆอยู่แล้วนะ เราใช้จริงนี่เปิดไม่ถึง 20%ถ้าเกิดว่านั่งแค่ตรงเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าไปกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยโอเค 50% เบสกำลังแน่น แล้วมันต่างจาก Stereo ยังไงสำหรับใครที่ไม่ได้สายฟังเพลงจ๋าๆใช่ไหม Stereo ก็คือมันจะแยกเสียงซ้ายขวาบางคอนเทนต์หรือหนังบางเรื่องเนี่ยเวลาแบบเครื่องบินผ่านเลย อะไรเงี้ยมันก็จะจากซ้ายไปขวาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมการเล่นเสียงมันก็จะไม่เท่ากัน ตัวนี้ก็สามารถแยกเสียงแบบนั้นได้เลยนะ ตอนนี้เสียงที่ออกอยู่เนี่ยก็จะเป็นมือถือเนาะเชื่อมต่อบลูทูธทั่วไปเลย อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวหรือจะมาเล่นต่อในมือถือก็ยังได้
แต่ด้วยความที่มันเป็นอุปกรณ์ smart home ใช่ไหมตอนนี้ทั้งคู่ตัวลำโพงเนี่ยเราเชื่อมต่อผ่านมือถือ Android นะ แต่เราจะมาควบคุมเสียงเพลงเพิ่มลดอะไรอย่างเงี้ยผ่าน iOS ก็ได้ ก็มันเชื่อมต่อผ่านแอป Mi Home มาแล้ว
คือไอตัวเนี้ยมันเหมือนกับอุปกรณ์ smart home อะเวลาเราจะควบคุมอะไรต่างๆอะมันก็มาควบคุมผ่านอินเทอร์เน็ตแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกัน การเชื่อมต่อผ่านมือถือ
และแน่นอนมีไฟ RGB เราก็สามารถมาเลือกรูปแบบเอฟเฟกต์การเล่นให้ค่อยๆ flow เป็นสีเดียว หรือว่าจะมา custom แต่ละสีเองก็ทำได้หมดเลย ตัวไฟก็สามารถปิดได้นะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ต้องการ แล้วก็ในส่วนของเสียงเราก็สามารถมา custom เองได้เหมือนกันเสียงเบสเสียงแหลมอะไรอย่างนี้เพิ่มลดได้หมดเลย
แล้วเห็นแบบนี้แต่ว่าตัวเขาเนี่ยกันน้ำ IP67 เลย มีสายแขวนหรือว่าห้อยเอาไว้อย่างนี้ได้ด้วยเนี่ยอากาศจะพกไปแบบว่าเดินเล่นสงกรานต์อะไรเงี้ยแขวนเหน็บตัวเปิดเพลงชิวๆโหเท่เลย กันน้ำกระเซ็นกันน้ำ IP67 ไม่มีปัญหาเลยนะตัวนี้ ตรงพอร์ตชาร์จ หรือว่าตัวอะไรต่างๆเนี่ยเขาซีลมาให้เรียบร้อย แล้วใช้งานเนี่ยเอาไปเดินทีเช้าจดเย็นก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ ใช้งานได้ถึง 11 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าเปิดไฟ RGB เนี่ยเขาก็จะได้ประมาณ 8 ชั่วโมงนะก็ถือว่าเยอะมากๆทั้งวันเนี่ยได้เลย
Please.
เรียบร้อยได้ยินไหมก็ตัวนี้รองรับ NFC ด้วย ถ้าเกิดว่าใครมีมือถือแล้วเชื่อมต่อบลูทูธขี้เกียจไปกดก็สามารถแตะแล้วก็ให้มันเชื่อมต่อแบบนี้ได้เลยนะ ง่ายมากๆ มันจะมี NFC ด้านบนนะของมือถือเป็นไงกันบ้างสำหรับลำโพง Xiaomi Bluetooth Speaker Mini ตัวนี้ก็แนะนำให้ถือ 2 ตัวนะ นอกจากจะเป็นลำโพงทั่วไปแล้วยังเป็นอุปกรณ์ smart home สามารถเชื่อมต่อผ่านแอปได้ เดี๋ยวนี้ก็จะมาใช้แทนลำโพงของทีวี Xiaomi ด้วยซ้ำเพราะชอบความที่มันเป็น Stereo ให้เสียงเบสแน่นแล้วก็ลึกด้วย มาวางซ้ายขวาข้างโซฟานี้เวลาดูหนังที่สะใจ มากๆ แต่สำหรับใครที่ซื้อไว้ฟังเพลงเฉยๆไม่ได้สาย smart home ไม่ได้เชื่อมต่อผ่านแอป หรือไม่ได้กดฟังก์ชันอะไรมาก ตัวนี้ก็ให้เสียงที่ดีมากๆเลยนะ กันน้ำ IP67 ซีลอะไรมาเรียบร้อยอึดถึกทนแน่นอน โอเค ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปต้นคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย